สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผูสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าแล้วพี่น้องตอนนี้น้องต่ายสิไปยามงูเนาะเพราะว่าพ้นตกพี่น้องวันนี้พ้นตกเอางูลงไปใส่เนาะเอางูลงไปใส่อยู่บ่อนเก่าพี่น้องอยู่หัวหน้า บางเช้านี่ก็ยามเนี่ยแหละบางเช้านี่ไล่ปลาลายเนาะพี่น้องตอนเพ่นขึ้นตะลำหน้ากะสิไปยามเบิ่งอีกว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะตอนนี้ก็นั่งขึ้นตะรกกะพี่น้องเห็นบ่ ขึ้นตะรกกะน้องต่ายขึ้นแต่ดำหน้าอีเมลแล้วลกกะเนาะ ขึ้นแต่ดำนาตอนนี้ก็ประมาณ สิบสองโมงเนาะพี่น้อง ลง ลงเจ็ดโมงขึ้นสิบสองโมงไหลหน้าให้เดียวเนาะ ไปพี่น้องน้องต่ายสิไปยามเบิ่งงูอยู่หัวหน้าเนาะ ว่าสิได้หรือบ่ได้อีแม่ก็ลกกะอยู่ผู้เดียว น้องต่ายขึ้นนี่ก็ยังสิมาเฮ็ดกินกินข้าวอีกเลยนี่ อีแม่ก็บ่ยอมขึ้นเนาะพี่น้องบ่ได้กะเด้ แผนกลก ไปพี่น้องไปเบิ่งกันได้เนาะก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อ เขาก็เคี้ยวไปได้เนาะ เขาน้องต่ายลำแถวหัวหน้ากับอีเมเคี้ยวไปเลยพี่น้อง ลำแถวหัวหน้าสามให้ อยู่ดุมอีก อยู่ดุมนี้สงสัยห้อยกินมันเบิด เอากะคุใหญ่ไปนี่สิมานบ่ มันบ่มันกะ ถ้ารุ่นไปนำกันพี่น้อง ขึ้นแต่ดำหน้าก็เมื่อยเพราะแห้งเลยยังมายามงูอยู่ เข้ามายามก็บ่มีหยังกินเนาะ บ่มีอิหยังกินข้าวเพล บางเพลนี่กินข้าวกับปิ้งปลาพี่น้อง ตอน ตอนเที่ยงนี่บ่ฮู้ว่าสิกินกับหยัง ยามงูก็จักสิถืกบ่ถืก แถวนี้ก็สิดำเอาเบิดนี่ บ้านบ้านเขาแล้วมันบ่ออกเนาะ สิดำเอาเบิด ซุมนี้งามแน่เขาบ้าน ข้างหน้าก็มีแต่หมักหญ้า หญ้าจับขาส่ง คืนนี้มาแย่งเขียดน้องต่ายมาแย่งเขียดพ่วมพ้นตกยิบยิบอ่ะ มันเต้นลงในหน้าเบิดพี่น้องเอ้ยบ่มีดางขุบจับบ่ได้ จับเอาบ่ได้ซับ แต่เที่ยงลงมาหัวหน้านี่ก็ไกลเติบแล้วนี่ เห็นบ่ แถวนี้ ลำลำบ่ไหล น้ำได้ล่ะ ฝนตกดินสองสามมื้อน้ำอ่างนะพี่น้องเอ้ย เขาบ้านและซุมนี่ บ้านเอาเวิดบ้านแน่ อีพ่อกะ ไปถ่าเลยเนาะ ไปถ่าอู้หอย สะโพ นี่พี่น้อง ม่านกินข้าวนี่ หอย หอยเสื้อดีลำดำนี่แม่นเบิดได้นี่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ตายตายตายแน่นี่ เบิดเขา ขึ้นมาก็จะสิเก็บออก เขาเบิดเป็นเดินเป็นเดินนะหอยเห็ด ลำหน้าอยู่รุมบ่ทันเดียว ถ้าอันนี้มันกินเขาเบิดอ่ะ เห็นบ่ หมักหอยเนาะ ขึ้นมาเลยแหละใจสิเก็บมัน ตอนนี้บ่ไหวเมื่อยแห้งพี่น้อง โอ้โห เบิดเป็นเดินเป็นเดินนะเขา มึงพี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะ เป็นเดินเป็นเดินนี่ เดินห้อยแล้วกินนี่ ห้อยเอียงมากินได้อันนี้แต่ ป๊อทุ เบิดเซ็ตเขา น้ำได้แห้งซ้ำมันจะกินได้เนาะหอยนี่ เช้าหน้านี่ ดำหน้าน้ำก็บ่ได้อู้ ผู้ เบิดเขา หมดคักคักเขาข่อยบัดนี้ ป้อให้นี่แห้งคัก ฮู้ลำกำเบิดถีบ ป้อเธอพี่น้อง สิได้กินเขาอยู่บ่เนี่ย ผู้ อืมหอยเห็ดเบิด ผู้ สะจะเป็น จะเป็นผู้ใดเอาเป็นผู้เอามาปล่อยหอยนี่ หอยนี่มันบ่ได้มาเองนะพี่น้อง แต่ค่ะแต่กี้มันบ่ได้มีนะหอย เพราะว่ามีคนเอามาปล่อย เพิ่นไปเวียงจันทน์น่ะเพิ่นเอามามาปล่อยใส่ให้หน้าเพิ่นเองหั่นแหละแต่ว่ามันก็ลามไปเลย ไปกินเขาสุทีบ โอ้ตาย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 เนี่ย น้ำก็ล้นห้องอยู่ ผูป้อหอย บ่ได้ใส่อีเมลมาเก็บออกก่อน มาหลายอะไรแต่ โอ้น้ำโดนห้องเบิดหอยนี่กินข้าวกินหญ้าก็บ่ได้กินข้าวตายแน่เนี่ยน้ำก็ไหลแห้งขนาดถ้าแถวรุมพัดบ่มีบันไดหอยให้นะคะเป็นเกาะอยู่โอ้เนาะพี่น้องมาหอดบ่อนชียามเนาะนี่งูลงใต้ใส่ไว้เพราะน้ำมันไดเลยพี่น้องน้ำมันไดอึบโอ้ให้บ่น้ำมันไดสิมายามเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะโอ้ยสารห้อยกินข้าวพี่น้องเอ้ยนี่งูเลี้ยวกระโลดอ่างเขาแล้วบัดนี้โอ้หอยมานอยู่เด้บ่เห็นสงสัยกับคำมันเนี่ยอ๊บมันสั่นลงไม่เห็นไม่เลยโอ้ยโอ้ยปะกือบ่มาเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้มานอยู่พี่น้องมื้อนี้ย่างขางหนึ่งเนาะย่างขางหนึ่งเอาน้ำใส่เพราะว่าย่านปลามันตายนี่ปลามีแต่ปลาขาวนี่เดี๋ยวมาเบิ่งขางอีกขางเนาะขางที่สองโอ้หอยก็มีปลาก็มีพี่น้องเนาะ โอ้อันนี้ปลาเค็งก็มีเด้อพี่น้องปลาเค็งมันยังบ่ทันออกมาอยู่เดี๋ยวถ้าเบิ่งปลาเค็งเนาะเอ๊ะโอ้ปลาเค็งไหนอาหารเที่ยงเลยเด้อบัดนี้ตอนนี้ก็ยามงูแล้วแล้วนะพี่น้องไปยามงูแล้วแล้วขึ้นกันเนาะขึ้นเทิงเที่ยงก่อนบัดนี้ขึ้นไปหาเห็ดที่กินเห็ดยาก่อนอยากกินข้าวอะน้ำได้ขนาดนั้นหอยกินข้าวเป็นเดินเป็นเดินอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำกะมาไอ้เด้เห็นบ่น้ำแกงบ่ถีนี่แถวรุมนี่ย่านบ่ทันดำอยู่ลำแถวเทิงก่อนเนาะลำกันนี่แหละพี่น้องคือเห็นนี่แหละหอยมันกินข้าวเก็บออกกับบ่เบิดมันหลายอะดิ
เป็นได้
ขึ้นมาตอนเพลนกะมาแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องแกงหน่อไม้กินข้าวเพลนขึ้นมาตะลำหน้าแล้วมาแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่ผักกระแยงอ่อนนี่ผักกระแยงโอ้ผักกระแยงคืองามเลย
เอามาเอาบักอื้อมาหว่านใส่
บาท
มาใส่บักอื้อน้ำเนาะมีหอยมีหยังได้อย่างกินข้าวเพลนอันนี้ก็น้องแก้วเพิ่นพานมาเครือถาเนาะคนมาขออยู่อาศัย <laughs> สิมากินข้าวเพลน
ว่าสิบเป็นได้
น้องแก้วสบายดีเด้อตี้
สบายดี
<laughs> แกงด้วยเดี๋ยวบ่คะแม่แกงหน่อไม้เมื่อยพี่น้องเอ้ยขึ้นมาแล้วก็อีเมเฮ็ดกินซะตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่ากินข้าวแล้วแล้วก็พาเอาลงลำหน้าเนาะเพราะว่าฝนตกพี่น้องตอนนี้มันก็สิตกอีกแหละก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อบ๊ายบาย